สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งมื้อนี้เราสิมาแฮปปี้เบิร์ดเดย์พระเอกนะเดี่ยว พงศธรนะคะ แล้วเราก็ไปไปชมกันมาว่าเป็นจั่งใด To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you เฮาแฮปแฮงบ่ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดพิธีทางสงฆ์ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อืม
เป็นวันเกิดที่เงียบมาก
จะมันเกิดแต่มือเผาหลวงพ่อครับเนาะ
แน่
อ้าว
Happy birthday to you
บูใส่พานมาบอก พอลูกไว้พรให้หลันลูกเนี่ย
บ่เอาแบบในน้ำเลียงเด้อ
บ่เอาพรแบบนั้นเด้อ
Happy Birthday นะเดียว ขอให้อายุมั่นขวัญยืน วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาดลบันดาลประทานพร บารมีของบิดามารดาครูบาอาจารย์บารมีของพระสยามเทวาเจ้าพระเจ้ามรกตผู้รักษาประเทศไทยจงประทานพรให้เธอสมหวังสมปรารถนาในการดำเนินชีวิตตลอดกาลตลอดไปด้วยเถิด
เบิดแล้วเทียนสองเหลี่ยม สู้ทา
Happy birthday to you
อ่ะไม่ยิ้ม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 
ยิ้ม
ปวดมือ
สาธุ
เอาทอปะที่นี่เท่าก็มู
เป้าลาเป้า
ไปเต่ากุ้งมือให้
โอปะป๋า
ไปเต่ากุ้งมืออยู่หัน
แต่ที่เจ้าตัว
พอลุง
เอาปลาบินไปใส่ก็บ่เห็น
เอาวินนอน
เอาเอาเพิ่นกระม้วนไปสวดพุ่นดิ
นอนเบื้องหนังโป
เพิ่นกระม้วนไปสวดดิ
ไอ้นั่นมาเพิ่นกระมุ่นไปสวดคุณเดียว
Happy Birthday นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยรวยรวย เป็นที่ฮักที่หอมของแฟนคลับแฟนเพลงหลาปอนใหญ่น้ำเนี่ยอ้าวเนี่ยโว้ย
ฟังเพลง
เป็นหยังคือจังได้ดูด
มันใกล้ขวดมันงานแต่งนี่
คือแซ่บแต่เอาขึ้นในบ่
เอาเอามาพร้อมพาน เงินพานนี่เต็มพานย่อหมอบ
พระธิดาตัวนั้น
โอติ <laughs> ให้อ้วนอ้ายได้แบ่งกันเด้อผู้หนึ่งเอาพานผู้หนึ่งเอาเค้กเด้อโอติ
มึงก็บอกว่าว่าบ่ให้คือหมอลำ
มันสิปากแปรติ
เค้กก้อนนี้เต็มพานย่อหมอบ ให้อ้วนอ้ายได้แบ่งกันกินเด้ออ้ายเด้อสิแม่นตกหลุมอยู่วางโล่งโม่ปูนหันสะได้บุหันจะว่าติดกล้อง
บอกคำเหมือนบ่ได้มาเมียบ่ให้มา มันไงมันไง
แน่
เนี่ยใส่เดี๋ยวนี้
เมียทั้งไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ยหลุดปากแล้ว
ผู้นายหมอลำคณะนี้ให้ซ้อมฮอดเป่าเค้ก
แน่เค้กไฟสนิมารีอยู่นี่
ใส่
นี่เด้ข้างหลังนี่เด้
ของพี่เต้ย
โอ้
พี่เต้ยไปลักเป้าผู้เดียวผู้ละทาว่าซั่น
จ้ะพระเอกเพิ่นก็มาจั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็มาใส่วันเกิดพอดีนี่มื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ มื้อร้อยเอ็ดเพิ่นก็บ่ไปพู้นล่ะอีกบัดทีนี้วันเกิดอีกพู้นล่ะ
เกิดปีหน้า
วันเกิดปีหน้าอีกพู้นล่ะ
ท่านบ่มีหมู่เอิ้นเด้อล่ะสิมากินเป็นหมู่
เพิ่นมาปีละสามมื้อจ้ะ
เดี๋ยวดึงมา
ขอบคุณค่ะ
แต่ละของแม่หนิง
โอ้ยงานวันเกิดพ่อ
ฝาก
ยุคกูได้ของละ
ของพี่ข้าง
แค่ปิดวง
โอเค
อันผ่านนี่สิเอาคืนเด้อเพราะว่าพระธิดาจะบ่มีแนวเล่น
จ้ะ ส่วนผ้านี่เต็มผ้าเอาของเพิ่นอิหยังก็พ่อ
งานวันเกิดพ่อไปบ้านพ่อเนี่ย
มัน
โอ้ยความความหมู่
มัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษเถอะจ้าจำเมื่อเกิดเจ้าของได้อยุติบ่แม่นอยู่ในบัตรเขาใส่แต่พศเกิดซื่อๆหว่า
เอาขึ้นได้กลับคืนแล้ว
รุ่นนี้เพิ่นกาวเนาะมื้อใดบ่ได้
แน่ เห็นบอจังสี่แล้วคันเฮาให้หยังแก่เขาขวางกลับขึ้นมันก็ได้รถต้นติดไม่ติดมือเมียรถนี่เห็นบ่
ของเพิ่น
รับประกันสี่พันบาทพะนะว่าว่างก่อน
เดียวชุดสีส้มมันอยู่ไสเดียว
จ้า
ก็คือเมียมึงไปวัดแท้
<laughs> ไม่หยังล่ะ
เอาเป็นหยัง
ของเตรียม
ใส่เบิ่ง
โอ้แน่มาเอาอีกอยู่
อ๋อเจ๊น้ำน้องต้าอยู่ตรงไหน
สวัสดีค่ะ น้องเต้าอยู่ เอ่อเต็นท์นี้ค่ะ
เราจะมุดไปยังไงอะคะ
เอารอดใต้เวทีค่ะ เพราะว่าวันนี้แคบ ด้านหลังเวทีเดิน ใช่ค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิทำพิธีนะคะ ทางปุ่นเฮากลับมา Happy birthday to you พระเอกนะเดียวนะคะ ว่าไปนำเพิ่นช่วงนี้ก็สิเงียบ เงียบมาก ได้อะไรมากิน
ขนมเคฟ
ว้าว ว้าว เคฟเยอะกว่าค่ะ เคฟแป้ง อืมทางนี้คือมีแมว เอาคือมีแต่ผู้ปาโป้ เกมอภิชัย
ใส่เสื้ออยู่
ฮัลโหล
ไม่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 จำเป็นไม่จำเป็น
บ่เกี่ยวบ่
อันแม่นหยังนี่จ้ะไปหาแต่งตนแต่งตัวจ้ะ
อันบ่พอดีน้องขอคำแนะนำมาเปิดกันไอ้ได้ดาวอะซั่นไอ้เบี้ยนบ้านบ่ได้หมื่นเงินหมื่นคนพุ่นติจังสิเอาดาวออกออกเงินเงินเงินออกจากดาวได้เลยว่ามันบ่เกี่ยว
อ๋อ เอ่อ ดาวสองชั่วโมงขึ้นก็ได้แล้วจ้ะ
บ่หมายถึงว่าเอาการเอาเงินออก
ไล่โอกาสเอาเงินออก
เออ เออ หมายถึงว่า
การเอาเงินออกได้ร้อยดะได้ร้อยเหรียญกันนั่นแล้ว
เกี่ยว ขอให้เก็บได้แค่ร้อยเหรียญให้ได้ถึงหนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อยดอลลาร์
อันเราสิได้เริ่มเล่นอีกตอนตอนใดนะ
อันน่าจะเสร็จทั้งพุ่นและล่ะคิดว่าน่าจะประมาณพอดี
สิบ่เที่ยงคืนพู้นหวา
บ่ฮอดดอกประมาณน่าจะชั่วโมงหนึ่งสามสี่ทุ่มมาไล่ถึงมือให้
เออ
เขาเลยสิสาบเพราะเนี่ยมัน
พี่น้องเอ้ยถ่าเอาเด้อ
เราก็บ่รู้เนาะบ่รู้ว่างานอันนี้
จำเป็นแม่เขากับบ่รู้ผิดงานแต่ละมือคือกันเพราะสั่น
เขาสิเขาสิถือสาบบ่
อาจสิได้ไล่ชดเชย
บ่ทราบดอกเราบ่รู้ว่าเป็นงานอันนี้เนาะเราเข้าใจว่าเป็นบุญผะเหวด
ไม่หนูเขา
YouTube น่ะดีที่สุดทำเลย
บ่หนูเข้าใจว่าเป็นพวกบุญพเวทนี่หยังจังซี่เด้พี่น่ะ
YouTube นี่คือหนึ่งพันคนสามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว
เออ
ไม่จำเป็นต้องถึงหมื่น YouTube แค่ได้คนหนึ่งพันคน สามารถเปิดสร้างรายได้ได้เลย
ชั่วโมงอันนั้นรอชั่วโมง อั่น เวลาอันนั้นอีกคือเก่าล่ะ
อะไรก็
รอชั่วโมง อั่น ยอดชั่วโมงอะ
ก็ก็ยอดวิวเหมือนเดิมมันคนก็ดูเร็ว YouTube น่ะมันขึ้นไวยอดวิวมันขึ้นไวขึ้นไว้ก็เพจขึ้นไว้ก็อย่างเออ
หนูเคยเฮ็ดแบบคลิปพวกอัน อันนั้นนู่นนี่นั่นแต่แต่ที่นี่เราอันเราอันเก่า
ใช่ สวัสดีค่ะ
YouTube อันเก่ามันเข้าบ่ได้
ไปพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ คลิปนี้นะคะ